สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม งานยากของคุณปูครับวันนี้ครับ ลุยต่มขุดสาครับผมน้ำแช่บางพางแล้วครับพี่น้อง สู่เด้อปูเอ้ยสู่เด้อสู่เด้อ มึงครับพี่น้อง เราสิขุดจังไดไปจังไดมั่งไดไป ต้องเฮ็ดได้เด้อปูเอ้ย เอาได้เด้อได้ได้เด้อ ครับเบิ่งคุณปูเราสิเฮ็ดไปจังไดครับ พิจารณาเบิ่งเองครับ ครับผม <laughs> เบิ่งเรากับสาครับ ยักไงครับสาครับ ดูนะฟ้ากับห้องมาอีกแล้ว ยังวายอยู่นี่ครับ ร้านที่ขุดไปได้ พี่น้อง ป่านคู่รัดไว้แล้ว น้ำนี่วุตลุดเลยครับ น้ำอุตลุดครับ ครับ ครับน้ำของรถครับน้ำ เจ้าคุณปูจะลงลุยครับ เจ้าคุณปูจะลงลุยแล้วครับ เบิ่งเราจะลงลุยแบบวิธีเลยครับ ยังติดตามกันครับ ยังติดตามกันครับผม นี่แต่ปลาผือครับล้วนๆ ปลาผือเต็มเลย เบิ่งเราจะขุดไปยังไงมายังไงครับ เดี๋ยวดินขึ้นไปทางไหน ดินขึ้นอัดไปทางไหนทางมั่งไหน คู่ใหญ่ๆได้ อ่านเบิ่งก่อนครับว่าจะไปยังไงมายังไงครับ ครับผม เบิ่งน้ำเราแค่บางพาง น้ำจะขุดสาเรา พอเป็นน้ำไปห้าพญายคำสันเดี๋ยวน้อยเนาะ ไหนอยู่หน้าเนาะ เป็นไปเด้อพญายเอ้ย นี่ครับ เบิ่งน้ำครับสิขุด ทางนี้เวียงไว้ก่อนครับ เอาครับผมสู้ๆให้กำลังใจกันครับ เราสิเฮ็ดไปได้บ่ คุณปูนี่ เบิ่งเอาครับติดตามกันเอา ว่าเราจะเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใด เบิ่ง พื้นที่เราสิขุดแล้วครับ ครับ เจ้าคุณปู่รุ่นสาม จะลุยโคลนจะสู้ไหวไหม คุณปู่บอกว่าสู้ไหวไหมสู้ไหวไหม คุณปู่บอกว่าต้องสู้ครับต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้คุณปู่บอกว่าต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้ครับต้องสู้ครับต้องสู้ หาวิธีเป่งน้ำออกก่อนครับ ขุดตั้งนี้เวียงมาตั้งนี้ หาพื้นที่ขุนก่อนครับ หาพื้นที่ก่อนครับ เป่งน้ำลงสาก่อนนะวะ ไปบ่เนาะ หาที่เป่งน้ำลงสานะ นี่ครับสาหน่อยนึงครับ ขุดเรียบร้อยแล้วครับนี่ ประสบความสำเร็จแล้วครับ ขุดเรียบร้อยเลยเริ่มหน่วยใหม่ครับนี่ ขุดเริ่มขุดหน่วยลูกใหม่ ครับลองเบิ่งครับผมเอา สู้ครับสู้ครับครับผมติดตามตอนต่อไปเด้อครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ ฝากในเด้อครับฝากในเด้อ เกษตรสายฟ้าผมเกษตรสายฟ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้นำเด้อครับพี่น้อง เป็นต้นลูกต้นหลานบ้านเฮาเนี่ย ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ